สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภ ที่ปู่ลานตมเนาะครับเนาะว่าอ้ายบุญมีผีลานตมเพิ่นจะเขียนให้เลขตัวใดเนาะครับเนาะในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อเพื่อตัวเลขของ อ้ายบุญมีเนาะครับเนาะอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ
ขึ้นมาก่อนแล้วเก้าขึ้นมาก่อนแล้ว
ผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ
อยู่นั่งใกล้ๆบ่ลูก
เลขธูปบ่ครับ
เก้าขึ้น ค่ะเก้า
เก้าบ่ครับ
เออเห็นเขาก็เห็นเก้า
เก้าเรียกเก้าแล้ว
ครับ
เขาก็เห็นเก้า
เอาตรงๆเลยอ้ายบุญมี
ตรงเตงนะไอ้ตรงๆนะ
อืม
ยังมาย่ายไหนปึก
เอาสามตัวแคนๆเลย
นี่คือน้องหงนะคะ
แน่นอน
เก้า
อ่ะอีเมียวมาว่าซอ
พ่อน้องหงนี่
ครับ
ข่อยนั่นแน่นอนแล้ว
เคยบอกเลขผิดกัน
<laughs>
หาก่อนคือกัน
เจอหรอค่ะ ตายเห็นและติ
หลายเที่ยอยู่เด้
เอาที่
บอกเรียกอยู่อยู่
บอกจักโตบ่พ่อ
บอก บอกที่ละสองตัว
บอกสองโตบ่
ช่วงนั้นบอกช่วงนั้นบอกช่วงออกที่หก
น่ะเอาเอาน้ำอีเหมียว นั่น
คุณแม่จับตัวใด
คืนแล้ว
หกสอง
หกสอง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองบ่ค่ะ
ถือว่าถือว่า
ทายทายเหรอค่ะ
ถือว่า
ตัวไหน
ซอยกันเบิ่งเด้อ
หนึ่งถือว่า
พระสม
นะ
โค้งสุดท้ายของ
เอาสองใบบ่
โค้งสุดท้ายแล้ว
เอาคู่
ครับ
พ่อเห็นตัวไหน
เดียวกัน
นั่นสาม
อืมหกสองหกหก
พอจำเห็นสามบ่ครับ
พ่อจำเห็นตัวใดค่ะ
หกสองกับหกกับหนึ่งหก
สามก็อีก
พ่อจำเห็นสาม
เอาไปบอกเลยละ
ที่ลม
ยับขึ้นมา
เร็วๆก็จะมาลมใส่ห้องสิ
ยับมือมา
เนี่ย
สามห้า
เห็นหาสามแล้วนะอยู่ไหนนะ
เห็นหาสาม
ก็ได้แล้วหา
นั่นสามน่ะ
สามห้า
สาม
สามหาง
น่ะเห็นมาคนขึ้นน้ำก้นล่ะ
อ๋อครับ
ไปแม่ไปทายนะพ่อใหญ่
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมันจบถูกขอคนก่อน
ให้พ่อใหญ่ทายขอเนี่ย
อ่าถือที่ถือถือ
ที่ต่างเห็นวันนั้นห้าสาม
หนึ่งสอง
ห้าสามบอกค่ะ
ฟันมันสาม
สามสี่
แล้วมาย่ายปึ๊กยังว่าอยู่ย่ายเอาแต่ถูก
หกสอง หกสอง
ขอน้ำมันมันมีละ
อืม แม่นจ้ะ
ที่มองใดค่ะที่เนี่ยเอาหางถูกที่เนี่ย
นั่นเสืออยู่แม่อยู่
เอาตัวใดสอง
ชัดปะครับห้าสาม
หกสองกับหนึ่งหก
สามหาเลยเห็นนั่น
<laughs>
เห็นตัวเดียวกันเมื่อ
ครับ
คอยไปเห็นนั่นไอ้สามหาสองหานั่น
มันบ่มีตัวไหนอยู่สามหา
นี่นะครับตั้งแต่โชคดีน้ำกันถือน้ำกัน จะเห็นหลายโตเลยครับเลยทุนใส่ทุนหลาย
หาบ่มี
สองสองห้า สามห้า
เห็นไหมคะห้าสาม
เจ้าคือจังว่ามันข่อยมาจะมาก่อนข่อย
อ๋อเป็นเห็นหาสาม
อ๋อมองนี่บอกค่ะ
ค่ะเห็นไหม
อ๋อใช่เจ้าบ่จอดอยู่ค่ะ
ห้าสาม
เป็นเห็นหาสามเด้อครับเดินรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
บริเวณนี้บอกค่ะห้า
บุญธรรมจุดธูปให้อายบุญมีก่อน
เบิ่งเลขทูป
แค่เลย
เด็กเก้าแล้ว
เห็นตัวใดล่ะเก้าหยังล่ะมาใส่
เดี๋ยวฉันจะเห็น
เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว
เห็นเป็นหาสามหาหนึ่งเด้อพี่น้องนะคะ
เห็นสามงามเจ๊เอ้า
ครับ
อืม
ท่านผู้ชมเห็นบ่
นั่นแม่
ผมก็เห็นสามเหมือนกัน
อ้าวนั่น
เจ๊ต่างเห็นแปดเด้อ
อยู่ฝั่งนี่ก็สามหากันครับ
เลขทูปก็เป็นสามแม่นั่นเก้าสามเลยเด้นั่น
อันนี้หกสามห้า หกสองห้า
เอาติ
เออ
ได้ละบัดนี้เบิ่ง
นั่น
อืมแหงเพื่ออีกแล้วพี่น้องไป
นั่นสามมากเห็นบ่
นั่งมาสามมาไอ้บุญมีเฮ็ดให้เนาะ
แม่ขอเบิ่งถูกนะแม่
เอาแม่
เขียนให้ตัวเดียวกันเด้ออ้ายบุญมี
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวพักกันเอาหลายตัวเด้มันสิเปลืองเงิน
ครับ ผมมีเงินทุนซื้อเด้
เพิ่นได้มาสร้าง
หลายตัว
เพิ่นได้มาสร้างนำเด้อนี่
อ่า
เบื้องหลังค่ากับพังเมื่อล่ะถือเลขก็สิมาสร้างตัว
อ่า
อันนี้ก็ยังเป็นหา
สาธุแม่ว่าเป็นกวันที่สองผู้ขาสิมาเฮ็ด
อืม
สาธุนะแม่
เอาสันไผ่ใหม่ๆงามๆมาใส่
อ่าสาธุสาธุ
อันไทย
ให้แล้วเนาะครับเนาะ
อ่าสันไทยมาใส่ให้
ร่วมเงินกันซื้อตัว
ไม่ไม่
อืม
สามตัวปังๆเลย
สามตัวเลย
มันจังได้หลาย
อ่า
คนหน่อย
ใส่ไปเหยียบขาอยู่โต๊ะ
ติดตังค์เลยสามมันงามสิลูกเด้อ
บอกเดี๋ยวถ่ายอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งจังสิไปส่อง
เออสามอีนี่น่ะ
เก้าสามแล้วเห็นแล้ว
เก้าสามจะใจเก้าสามหาซะ
ยังตัวหนึ่ง
เจียวไล่หลังคาเลย
อ่า
ท่านผู้ชม
อ่า
หลาย
เลขทูบนะคะเนาะ
อ่า
หลาย
เห็นสามหา
อยู่ทางในบ่มียุ่งแล้วมันย่านควนแล้ว
อ่า
เหนียวมันถึงแน่นอนนั่นล่ะ
ที่เอามานั่งนี่นี่นั่งอยู่หม่องเก่าเนี่ยมันจะเห็นทางหาสาม
เห็นชัดเจนอยู่บ่ครับ
แล้วยังไง
สามแล้ว
สามกับห้าบ่ครับ
สามมาแล้ว
นั่นเนี่ยเขาเห็นนั่นสามมันบ่
ครับ
สามเลย
ผมก็เห็นอยู่สามห้า
อ่า
จุดๆผมก็เห็นสามห้า
อ่า
อยู่คนละจุดเนี่ยนะแต่ว่าผมก็เห็นสามห้ากัน
มันบ่มีอะไรอยู่ในนี้ด้วยจ้ะ
อยู่หมองใดแม่ใส่หางทูบเอาหางทูบสี่นะ
อืม เหนียว
อ่า เจ็ดห้าสามเจ็ดห้าสาม
สองหาไว้หรอบ่สองหาสามหา
เอออ้ายบุญมี นั่น
อีหยัง
ไอ้หุ่นน้องไอ้บุญธรรมนะ
<laughs>
ลูกไอ้บุญมียังไม่กวนแล้ว
เออ ยังไม่งับกันได้ไหม
แม่เห็นตัวใดค่ะสรุป
ไอ้
เห็นตัวไหน
คอยบอก ไอ้นี่คอยเห็นนั่นหกสามห้า
หกห้าสาม
แล้วก็หกสองห้า
หกห้าสาม
มันเป็นตัวเดียวกัน
หก
อืมไม่ได้หาสามหาสาม
หกสามห้า
หกสามหา
มันเก่ารถเป็นหยัง
อืม
หกสามห้าบ่
สามหาสี่
อ่าแล้วก็หกสองห้า
เฮ้ย
สามหาสี่
อืม
หกสามหากับหกสองหาบ่แม่
ค่ะ
หกสามห้าหกสองห้าเด้อครับเด้อ
โอ้ย มันขัดมือกันเนี่ย
หกสามหา
บอกคุณแม่เพิ่นเห็นกันเนาะครับเนาะ
บอกไปยังนี่ซื้อแม่ที่ซื้อเอานี่
ซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
ยังมาแม่จากไหนอยากฝึกอยู่แต่ว่าเบิ่งเห็นน้ำเพิ่นอยู่นี่นี่
สองร้อยโอ้
รอเลข
เด็ก
ขายสองร้อย
ถูกเนาะแม่เนาะ
เด็กถูก
เออ
อ่ะ
รอเลขถูกนะคะท่านผู้ชม
เด็กเก่าก็เป็นเด็กโคกได้เด้อครับเด้อเด็กถูก
นั่นเก้าสามแล้ว ตัวไตตัวใต้แล้วตัวสามแล้วบัด
ถ้าเป็นตัวหานะคือติดตรงกันเลยเนาะครับเนาะ
อ่ะ
ค่ะ เป็นตัวห้าแล้วซื้ออะไรราคาแน่นอน
แม่น
ครับ
แม่น เบิ่งก่อน
ก็เด็กถูกก่อน
รอรอก่อนค่ะพี่น้อง รอให้เพิ่นออกวัตถุโตซะก่อนนะคะ
เห็นหัวแล้วบ่
ถ้ารอเบิ่งเลขถูกนำกันเด้อครับเด้อ ซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อเพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะ
เรามองเท่าใดนะนะต้องซอย
อืม
ต้องมาขอซื้อไก่บุญมีก็ได้ให้ยูทูบ
เอาตัวที่มันสัดๆนี่ดี
อ่า
จ้า เขียน
เพิ่นก็สิเขียนให้ตัวเดียวกันอยู่ตัวเนาะครับเนาะ
บอกว่าให้บอกนั่น เป็นเที่ยออกมานั่น
พ่อใหญ่อันแม่ใหญ่แจนจังให้จ้าว่าเจ้าของมาเฮ็ดรอพระเนาะ
แปดเจ็ดก็บ่มี ฮะ
จุดเทียนให้ ไอ้เพิ่นมีก่อน มันสว่างกัน
สูบยาได้บ่
ครับตอยเพิ่นได้ยาสูบ
เจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดเป็นอ้าง
หัวใหญ่เท่บัดนี้
อิหยัง
นั่น
อือ
มันสิเป็นอิหยัง
มันก็ไม่เก่ามันก็เก่า
ดะ เอาบ่เก้ากับศูนย์
สามเก้า
สามเก้าก็งามอยู่เด้
สามเก้า สามเก้าเจ็ดใบเอาดึงเอา ใบเดียว
คือเราอยู่เทียนนะจำว่า
เดียว
เขาบ่ให้
ไม่แช็กมันดิบลี
บ่แม่น
ไม่ยังไงมัน
คือเป็นศูนย์บ่
เขาเจ้าบ่ให้ต่อ
คือเป็นแปด
เอาคือบ่ติด
คือหัวใหญ่คือเก้าแท้
เอาไปจิ้มอันนี้
ไปจวด เอาไปจวดนะ
นี่เนี่ยไฟเจือนะ
นี่อยู่ไหน เป็นเก้าสาม เก้าสามเก้ากับเก้าสาม
เก้าสามศูนย์หรือเก้าสามหก
เดี๋ยวนี่ก่อน
อันนี้เห็นหัวอยู่หาว่าเป็นจังซั่นดอก
เห็นอยู่นะนี่ได้เบิ่งโทรศัพท์นี่ยังเก่งคัก
อืม เออนั่นดิ
เนาะ
อืมนั่นดิเห็นบอก
อ่าเด็กเนี่ยมาชัดแท้
อืม
ง่ายว่าเห็นหู
ย่านเก้านี่
เลขเก้าเอ้ยเลข
ฮะ
เก้าสามเก้า
หาบ
เก้าอีหยัง
เลขวันศุกร์เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้านี่แหละ
อืม อืม
อืมไปละ
เปิดว่าหัวใหญ่ต้องเป็นเก้า
อ่า
บ่เก้ากับศูนย์ว่าซั่น
ค่ะ
เห็นชัดเจนแล้วนะครับเนาะ
ครับโค้งสุดท้ายแล้ว
สามเก้าเอาเลยเลขพ่อใหญ่น่ะถึงแล้วเนี่ย
เพิ่นสิมาหาเฮาเนาะ
อ่า
ให้เรา
ถูกแล้ว
สามเก้า
คุณแม่ได้สามเก่าวะครับ
จ้าอ่ะบอก
ก็ตรงกับเลขถูกพอดีเนาะครับเนาะ
อ่ะ
แม่นมันมีใบเดียว
มีใบเดียว
มีใบเดียว
ให้เราทั้งแม่งอีกเอิ้น
คุณแม่รับ คนเดียวตัวนี้หกล้านตัวนี้
ในหัวก้านนั่นแหละ
ครับ
เอ้ยมาพอนบ่ทุกคนนี่ละกันถึง
ครับ คุณแม่เอากองยาวไว้ด้วยครับเด้อ
จ้าจ้าโอ้ยหมอลำอยู่บ้านแห่งตุ้งงามๆมาฟ้อนเนี่ย
บอกครับ
นางล่ำนางล่ำ
นางลำมันเดียว
อ๋ออันนังลำมาเลยเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
ขณะหนึ่ง
เก้าสามเก้าเด้อครับ เด้อคุณแม่เพิ่นเอามาเต็มคณะ
มีใบเดียว
เออแปดสามเก้าเอาเขา
เด้อบัดนี้
ยังไป
ไปแปดสามเก้า
ถือกันละ
ขอไหม
อ่ะ
ขอซื้อน้ำข้าเจ้าไหมข้าเจ้าสิมาแล้วแม่มื่น
โอ้
หญิงมันแข็ง
เลขทูบเลขเก้าสามเก้าเลข
เลขทูบเก้าสามเก้านะครับเนาะ
เลขหกกับเลขเก้าคือกันนี่ล่ะ
สามห้า
อืม
โอ้เดี๋ยวนะเอาเก้าสามหกเนาะ
เออเออเออ
เออเออเลขหกกับเลขเก้าคือกัน
อืม
อืม
กันไว้เนาะครับเนาะ
อืม
เมื่อแล้วบ่พอแล้ว
หมดอ่ะ
เดี๋ยวไปโทรหาลูกชาย
อันนั้นอีหยังอ่ะเนี่ย
ไทย อันยัง
เลข
นี่เป็นสามห้า
สาม
เอา
เด็กจอมปลวกสามหาเนาะครับเนาะ
อ่าอ่า
สามหก
โอ้ยจนก็ไม่เห็นคักแค่นี้บ่
นี่ตัวนี้ไหม สามอย่างนี่
สามห้า
มาข่อยบ่ค่อยถืออยู่โพนปวดได้เสียข่อย
อันนี้เป็นเลขทูบเด้อครับเด้อ
เลขนั้นเป็น
ถือแต่เลขถูก
สามหก
เอาแมวก็เลย
ห้าสามหก
ไอ้มันมีบอกสามตัวเราข่อยปึกข่อยนะ
เลขห้าสิเลขห้าสิตัวนี้
อ่า
ตัวนี้เลขสามซะแต่เนาะ
อ่า
ไปวันนี้
ไปเอา เพิ่นให้แล้ว
ผู้ใดอยู่ไกลกับเมื่อ
โชคโชคมันหมานเด้อครับ เด้อคุณแม่ ได้ครบแล้วเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
สามตัวบนสองตัวล่างก็ได้แล้ว
สรุปคุณแม่เห็นเป็นตัวใดค่ะ
เลขล่างก็สามห้าตัว
ฮะ
เห็นเป็นตัวใดคุณแม่
ล่างสามห้า
สามห่างเดียวนั่น
สามห้า
เลขล่างก็สามห้า
อ๋อ เห็นอยู่ในร่างตมนี่คือสามหา
ข้างล่างสามห้า
จ้า
เลขถูกได้แม่เห็นเป็นตัวใดค่ะ
สามเก้าสาม
เก้าสามเก้าสาม
เก้าสามเก้า
เก้าสาม
เก้า
เก้าเก้าก้อนบ่
เก้า
อ้าวเก้าก้อนน่ะเนาะ
เออ
นี่ไงหลงสูตร
คุณแม่ถามแน่ค่ะงวดที่ผ่านมาคุณแม่โชคดีอยู่บ่ค่ะ
เก้าสามเก้า เก้า
โชคดีจ้า
เก้าสามเก้านี่แล้วถูกทุกงวดทุกงวดทุกงวด
ถูกทุกงวด
เก้าสามเก้าชัดเจน
คุณแม่ยังก่อคุณแม่ยังก่อสิ
คุณแม่สมบูรณ์
อ๋อ คุณแม่สม
สมบูรณ์กำลังกับแม่ยศ
งวดนี้ละเราสิได้สามตัว
คุณแม่ได้เลขมาแต่ใสลูกถามนะ
โอ้ยแม่ก็เบิ่งน้ำกิน
โอ้
เรามีดวง
แม่
ซื้อไปคนมีดวงเนาะครับเนาะ
เรามีดวงเรามีดวง
ครับ
เขามีดวงเราได้ได้ทุกงวด
คุณแม่ดวงดีว่าสั่นตัวเนาะถือทุกงวด
จ้า
เอารถ
แม่ก็เอาน้ำเจ
เนาะ
ซื้อน้ำรถเรา
ตังนี่ล่ะ
อันน้ำเจตังนี่ละ
ตอนนี้ลูกสิถามได้ว่างวดนี้มักตัวใดเนี่ย
ซื้อน้ำรถเพิ่น
งวดนี้
แม่น
นี่รถอะไรไปอยังนี้
ตัวที่มักหั่นนะ
ใจเนาะใจแม่มากเลขรถเด้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ครับเป็นทะเบียนรถป่ะครับ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าแม่ซื้อไว้หลายแล้ว
แม่ซื้อไว้ได้
โอ้เป็นหยังคือต้องเจ็ดเก้าฝันบ่คือหยัง
มันเลขรถแม่ซื้อทุกงวด
มันเลขรถ
โอ
มันซื้อทุกงว้ด
ค่ะค่ะค่ะ
ให้คุณแม่โชคดีเด้อครับ เด้อ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
ไปพากันเมื่อ
จ้า
ที่แบ่งปันแนวทาง
มันทำมันไก่
ครับ
ให้โชคให้หมานกับแม่
จ้า
คุณแม่สิเมื่อเลยบ่
จ้าสิว่าบ้านก็มาทำแหละ
จ้ามันทำแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไปหอดเฮียนบ่
เขาจะเข้าตลาดบ่นี่
ค่ะ
ทำก็หันมากับ
ถ้าเข้าตลาดไปมีแป๊บเดียวก็ฮอด
จ้าจ้า
ตลาดเลย
ผู้คำเด้อขี่ไปนี่
จ้าจ้าจ้า
สิบห้านาทีก็พอแล้วกาฬสินธุ์
บอกจ้า
อืม
เอาทางไหน
โอ้คุณแม่มาจากกาฬสินธุ์เหรอครับเนี่ย
จ้าจ้า
มันบ่ได้ไกล
อ๋อ
สิเข้าบ้านน้องจะบ้านหยังลัดไปทางไหนเดี๋ยวคนจาก
ครับครับ
อัน
ทางมา
บ่
บัดนี้
จ้าไปเลยไปเลยบ้านน้าหนองกาบนี่
ออกแม่ถ่ายรูปก็เสียใจ
โอ้เลยไปเลยบ่ฮอดกสินบ่
พ่อบุญนี่เอ้ยค่ะ
ไอ้บนนี้ไอ้บนนี้
ไอ้บุญนี่เอ้ย
แต่พูดงามๆ
นี่เอ้ยให้ถือเด้อ
ไอ้บุญมีเอ้ยเดี๋ยวคนงาน
สิได้มาเฮ็ดหลังคาให้ใหม่
จะได้มาอีกตัว
ครับ
ไม่ให้หลังคา
คัน
นี่วัดการนี่ล่ะเก้าสาม
ไม่แล้วกันถือกันจ้า
เนาะนัดกันเนาะแม่เนาะ
เก้าสามเก้านี่
จ้าจ้าจ้า
ครับ
ให้ลูกมานำเลยเด้อ
โทษใส่กันไม่ยากหรอก
ยังไงพ่อหาไปไหนคือเก่า
เก้าสามเก้า
มาเล่นน้ำเพิ่นอยู่คู่มือ
จ้าจ้า
ฝากคุณแม่โชคดีด้วยครับเด้อ
จ้า
จ้า
ครับคุณแม่
จ้าจ้า
โชคให้มาเอาอันกดไลค์กดแชร์ให้น้ำอยู่ดอก
ค่ะค่ะ
ครับ โอ้ย
จ้า
ขอบคุณครับ
จนหูจักเนาะ
เอ้ยแม่กดตลอดแม่กดตลอด
เว้ารัดแล้ว โอ้ยคันถือกันถือกันจะได้ฉลองกันอยู่แล้วพี่น้องไง
เป็นตัวใดล่ะเห็นน้ำเพิ่นน่ะ
เก้าสามเก้าบ่
เก้าสามเก้านะครับ เอาตัวนี้เนาะครับเนาะ
อืมสามห้า
สรุปแล้วเอาเก้าสามเก้าสามห้าแล้วก็เพิ่นอยู่บ่ครับ
เอาอยู่ครับเอาอยู่
อ๋อสามห้านาะครับเนาะกับเก้าสามเก้าครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขที่ปูล้านตมเนาะครับเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็ซอยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนั่นไปเด้อครับเด้อเพื่อแบ่งปันตัวเลขโชคลาภเนาะครับเนาะสำหรับแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรในท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ